ผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องด้วยนะฮะเล่นมาตั้งหลาย part เพิ่งจะรู้ Yeah about this game ไม่รู้ชะตากรรมของน้องสาวนะฮะ มันตามหาน้องสาวนี่เองบ้าเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ <laughs> กูถึงกับอึ้งเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมLIMBO part ที่ น่าจะ6นะ part ที่6ครับ น่าจะ6เล่นกี่ part ก็ลืมทุกที บ้าเอ้ย คือสรุปแล้วมันคือ น้องสาวใช่ไหม part ที่แล้วที่เราเจอคือน้องสาวใช่ไหมครับ <laughs> เล่นมาได้5-6 part เพิ่งจะรู้ว่ามันคือ น้องสาวตามหาน้องสาว บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย โอเคฮะ มาต่อดีกว่าตอน part ที่แล้วเรา เจออะไรนะ เจอโลกหมุนปะแบบโยกหมุนโยกหมุน โยกหมุนโยกหมุน แล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ย รถเข็น รถเข็นกับรถเข็น รถเข็นกับรถเข็น อันนี้ มีไฟด้วยครับ จับได้แล้วเราดึง มาทำไมเอ่ย ใช่ ดึงมาทำไมวะ ด้านบนมีที่เหยียบแล้วน่าจะขึ้นไปด้านบนฮะ ขึ้นไปด้านบน อ๋อ ตรงนั้นมีคันโยก ใช่ไหม น่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นคันโยกสำหรับ เปิดประตูนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ โอเค เราเอารถเข็นมาทำไมวะ เดี๋ยวไป อันนี้ ทำไงขึ้นวะ เราโยก ฮึบ เรากระโดด โอ้โห ไม่ถึงแน่ๆ ลองดูดิฮะ ซ้าย ขวา ฮึบ โอ้โห ไม่ถึง ไม่ถึง หรือว่ามันจะเป็น โยกหมุนดีกว่า อาจจะเป็นโยกหมุนอีกรอบนึงฮะ เดี๋ยวผมรอก่อน <laughs> ลองเล่นเป็นเด็กเลย อันนี้โยกหมุน ทางนู้น เฮ้ย มันไม่ใช่โยกหมุน เฮ้ย มันคืออันนี้ฮะ ไฟฟ้า อ๋อ มันเป็นลิฟต์ไฟฟ้าครับ มันจะเป็นลิฟต์ยกขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้อง ยกตอนที่อันนี้ อยู่ใกล้ๆเราเพื่อที่จะ กระโดดถึงถูกไหม อย่างนี้ และ ถึงหรือเปล่า เกือบถึง บ้าเอ๋ยไม่ถึงได้ยังไงเนี่ย โอเคเราเริ่มเข้าใจแล้วฮะ เฮ้ย ความจีเนียสนี่วะ เริ่มเข้าใจแล้วทุกคน เอาแล้วอะไรของผมเนี่ย ใน3 2 1โยกครับ ฮึบโอเค และ กระโดด ได้อยู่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  โอเค แล้วอันนี้ คันโยกเปิดประตูแน่เลยผมว่าเอ้ยเกาะไว้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เอ้ยเป็นคันโยกไฟฟ้า ก็เลยเรา นี่ก่อนใช่ไหม เราถอยรถมาดิ เราถอยรถมารอเลยครับ และเราก็ไปขึ้นอันนี้อีกทีนึง โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ปึ๊บ กระโดดโอเค ได้อยู่ได้อยู่เริ่มชินเริ่มชินเริ่มชิน อึ๊บถึงไปเนี่ย เอ้ยถึงด้วย เกือบไปเกือบไป อันนี้กระโดดและจับ สุดยอดครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปทั้งรถเลยเหรอเฮ้ย โอ้โหและทางอย่างมืดทางอย่างมืด อันนี้อะไรขึ้นก่อนไม่รู้อะไรไม่รู้ขึ้นก่อนครับ วิ่งโอ้โหนี่ กระโดดไอ้ยาแล้วโดดก่อนรถ เดินก่อนรถด้วย อะไรวะเนี่ย เอาไปครับ มีอันนี้ เราชะลอก่อน เรากระโดด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับโอ้โหได้ยังไงผมทำได้ยังไง สุดทางแล้วสุดทางแล้ว อันนี้เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหดีนะโดดลงไม่งั้นโดน อ๋อนี่เป็นปุ่มเหรอ อ๋อนี่เป็นปุ่มครับ เราดึงรถมา จอดตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้รถไหลเดี๋ยวคุณรถไหล รถไหล เราให้รถ กลับไปได้ไหม <laughs> ไหลกลับไปเลยอะ ไปเลย ไม่ได้ฮะ ผมว่าเราต้องหน่วงรถป่ะ นี่แหละเราก็โดดขึ้น ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน หน่วงรถไปด้านหลังแล้วเราก็โดดขึ้นตรงนี้ ได้อยู่หรือเปล่าวิ่ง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  กระโดด ตัวอ่อนเลยอ่ะ หยุดเอ้ยรู้ทันนะ นี่แหละ โอ้โหไกลจัด นี่แหละ ฮึบ โอ้โหยังไกลอยู่ครับ นี่แหละ ฮึบโอ้โหยังไกลอยู่อีก ฮึบโอเค ไม่ได้ช้าไป ฮึบโอ้โหแบบบินมือ น่าจะได้น่าจะได้ ฮึบโอเค โอ้ โอ้เกือบไป ดีได้รู้ทัน อันนี้อะไรเนี่ยลูกกลมๆ โอ้โหอีกแล้วไหมเนี่ย โลกหมุนอีกแล้วไหมเนี่ย ชัดเจนโลกหมุน เดี๋ยวแล้วไฟ เอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย แล้ว โอ้โหแล้วส่องอย่างนี้ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยตรงนี้มีที่กระโดดครับ กระโดดเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแล้วไฟส่องงี้กูจะเห็นไหมเนี่ย เอ้ยมาเอ้ย โอ้ยอันนี้เอ้ยท่านบน โดดไปก่อนอะไรไม่รู้โดดไปก่อน เอ้ยอันนี้ก็ไฟฟ้าเดี๋ยวกลับเหรอโอ้ยมีกองมีกองมีกอง ขึ้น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  มองไม่เห็น กระโดด แล้วกูตายตรงนี้ อะไรอ่ะแล้วให้ผมไปทางไหนวะ อันนี้ไป ทางนู้นแล้วเรากระโดดขึ้น <laughs> เอ้ยเดี๋ยวตก ป้าเอ๋ย สวยซับสวยซ้อน อ๋ออันนี้โดดจากนู้นครับ กระโดด ได้อยู่ อันนี้มีไฟเนี่ยอันนี้มีไฟคืออะไรอะ เนี่ยด้านบนมันมีทางให้โดดครับผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวด้านล่างวะ เฮ้ยด้านล่างก็มีทางให้ไปนะน่ะ เฮ้ย กล่องขึ้นยังไงอะ อ๋อตรงนี้มีอันนี้ฮะ มีทางเหยียบกระโดด โอ้ โอ้เหยียบเยลลี่ เหยียบเยลลี่อีกแล้ว มีแค่นี้เหรอตรงเนี้ย โอ้โห บ้าเอ๋ยแสดงว่าด้านล่างคือทางไปครับด้านบน มาเก็บเยลลี่เฉย โหแล้วผมลงไงวะเนี่ย ด้านล่างมีไฟ แต่มันหยุดหมุนแล้วนะ ด้านล่างมีไฟอ๋อนี่ เราเอากล่องอันนี้ เอากล่องนี้ลงไปถูกไหม ลงไปแล้วยังไง แล้วเราโดดตาม หย่อนได้ไหมเอ้ยหย่อนได้ดีว่าเฮ้ย เอาไปด้วย <laughs> ไม่ให้ ไป อะไรอะที่เหยียบหรอ ที่เหยียบ อ๋อไม่ใช่โอ้โหบ้าเอ้ยนึกว่าที่เหยียบ อันนี้ก็ที่เหยียบ ไม่ใช่ อะไรอะเลเซอร์อะไรครับ เฮ้ยเลเซอร์ เฮ้ยนี่ก็เลเซอร์ โดนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว Holy เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย มีทั้งเลเซอร์มีทั้งหมุนอะไรวะ เราโดนไม่ได้มันเหมือนมันจะยิงเราอะถูกไหมเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหแล้วยิงจัดหนัก ผมต้องนับวิโดดแน่เลย ปั๊บโอ้โหไม่ได้ป่ะ มันนับวิโดดไม่ได้ มันยิงยาวมากเลยนะ หรือผมอันนี้วะ ผมให้มันยิงก่อนแล้วเราก็ไปด้วยความเร็ว แล้วก็โดด โอ้โห มันยิงนานมากอะ <laughs> เริ่มคิดไม่ออก เราโดดกลับได้ไหม เราไม่ไปอะเราโดดกลับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อย่างนี้เรา สามารถที่จะ หลอกให้มันไปยิงกันได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่สิอย่างเงี้ย ยิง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  เอ้ย ได้จริง ได้จริง ควันขึ้นแล้ว พังยัง พังยังครับ โอ้ลี่ เฮ้ย ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ คือเราต้องหลอกให้เขามายิงกันเองฮะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มาเลย เยี่ยเลยโดม อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ควันขึ้น ควันขึ้น ฮึบ โอเค อีกทีนึง มาเลย เอามันมาเองนะฮะ ฮึบ ได้ไหม โห พังไปแล้ว อันบน เหลือแต่อันบน <laughs> อันบนไม่พัง บ้าเอ้ย ปล่อยไว้ก็แล้ว เฮ้ย ทีเนี้ยจะจัด มีชั้นบน ชั้นล่าง ชั้นบน อ๋อ ชั้นบนไปไม่ได้ครับ ไปชั้นล่าง โอ้โห แล้วทาง ตรงยาวมีกล่อง2ใบ ลงได้อยู่ นี่ปุ่มอะไรฮะ ข้ามก่อนดีกว่า <laughs> ข้ามก่อนดีกว่า ด้านบนมีบันไดฮะ น่าจะเป็นของด้านบนหรือเปล่า อันนี้ติดนะฮะ โอ้ย ผมว่าน่าจะปุ่มนี้แหละ อาจจะเป็นกล่องกดนะ ผมว่า ก็ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย มันคืออะไรอะลมเป่าเหรอหรือว่าแรงโน้มถ่วงวะเดี๋ยวผมสามารถกดอีกได้ไหมฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเอ้ย เราไม่ขึ้นฮะ มีแต่เอ้ยเดี๋ยวไหลทับหัว มีแต่สิ่งของที่ขึ้นเดี๋ยว โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันเกมอะไรวะเนี่ยหาน้องสาวจริงวะเนี่ย มีทั้งปืนกลมีทั้ง แรงโน้มถ่วง อะไรวะ บ้าเอ้ย เราไงต่อเนี่ยเรา เอานี้ขึ้นบนเหรอ อันนี้ขึ้นได้ฮะอ๋อเราเอานี้มาเป็นบันไดฮะ แปลกดีเหมือนกันฮะ เราต้องหน่วงเวลาถูกไหม อันนี้คือการหน่วงเวลาครับ บ้าเอ๋ย ธรรมดาก็งงอยู่แล้วมี puzzle ใหม่มาอีก อันนี้ขึ้นเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยอันนี้นี่เรารอดักดีกว่าฮะ อึ๊บเอ้ยดันได้อยู่ ธรรมดาก็งงไม่มีแบบอันนี้มาใหม่อีกงงกว่าเดิมอีกเนี่ย ฮึบโอเค แล้ว ไม่มีอะไรเลยเหรอด้านบน อ๋อนี่มีบันไดฮะ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะบันไดตกเหรอ ทำไมอะ ตกลงมา ที่เดิม อะไรวะ เอาลองนี้ก่อน บันไดพุ่งขึ้นหรือเปล่า บันไดไม่พุ่งครับอันนี้พุ่งแทน อ๋อเหมือนด้านบนเป็นทางไป เราไปไงวะ ด้านบนทางไป อ๋อเราต้องมีกล่องเหยียบขึ้นไปปะ นี่ไงกล่องเรา อ๋อแล้วเราก็ไปเปิดอันนั้นปะ เรากล่องไว้ตรงนี้แล้วเราไป เปิดเครื่องแล้วเราก็วิ่งมาเอ้ย genius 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 อันนี้ขึ้นไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมมาได้ป่ะ ผมได้ทุกคนครับผมมาได้ฮะ ไปหน่วงให้สุดไปเลยฮะฮึบไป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  เร็ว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  เร็ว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  มาแล้ว กดจับดึง ได้อยู่เฮ้ยโอ้โหดูว่าลอยทับหัว แล้วเรา อ๋อเราดันไปทางนี้ เกินไอ้หนุ่ม และกระโดด ไม่ถึงอีก กระโดดโอ้โหอย่าบอกนะว่ากูต้องลงไปเปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะ โอ้โหเอ้ย อ่ะ เปิดอีกรอบก็ได้ <laughs> อันนี้ดัน เอาขึ้นเลยครับเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ กระโดดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย เฮ้ย โอ้โหดีกล่องมันหมุน โอ้โหมันเกือบทับผมตายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห โดดไม่ทันโดดไม่ทัน โอ้อย่างเร็ว ดีดีดีเกือบไปตายเอ้ยเกือบตายอะไรไม่ได้เกือบตายเลยวะ เอาไปเอาไปฮะ เราต้องโดดเลยแบบขึ้นปุ๊บโดดปั๊บนี่หรอ มันเร็วมากเลยนะ เอ้ยนี่ไง โอ้โห เอ้ยหลบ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 เดี๋ยวนั้นหล่น เออผ่านแล้ววะ เฮ้ย ไปต่อดีกว่าฮะ อันนี้คือ โอ้โหลิฟต์ ลิฟต์เลย ความหวังกูในลิฟต์หลีเลย กด เพื่อลง และ ขึ้นยังไง กระโดดเกาะขึ้นไป มีโอ้โหมีปืนด้วย อันนี้ วิ่งมาเรื่อยๆฮะ โฮลี่ ยิงแน่เอาไม่ยิงฮะ เฮ้ยโอ้โหแล้วยิงเร็วมาก แล้วยิงโคตรนานบ้าเอ้ย ผมว่าน่าจะต้องเอากล่องนี้ ไปปิดทางตรงนู้น อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต้องให้ปืนยิงกล่องด้านบนฮะ เราต้องไปตัวล่อก่อน ไกด์ก่อนนิดนึง เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทางนู้นมันน่าจะขึ้นได้นะฮะผมว่า ผมลองเอาดีไว้ก่อน ฮึบเอ้ยได้อยู่ ฮ่าฮ่า แกยิงฉันไม่เข้าละสิ เฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย ว้าวจัด เรา กระโดด ถึงด้วยครับ โอ้โหย เฮ้ย อะไรอ่ะ ประตูครับมีประตู แล้วก็ ไปต่อไม่ได้ เหมือนต้องมีกล่องเหยียบขึ้นไปหรือเปล่า เฮ้ย โอ้เดี๋ยว Holy อ๋อมันต้องมีการควบคุมกันเกิดขึ้น ไปเย็นไอ้นม ไม่นะทำชนเหรอเนี่ย เฮ้ยระบบใหม่ มันมีการหน่วงด้วยฮะ ได้ไปเนี่ย โอ้แล้วอย่างยากเลย ไปละ <laughs> มันไหลไปแล้ว เฮ้ย มันก็จะถึงอยู่แล้วบ้าเอ้ย มา เฮ้ยได้แล้วคุณครับ เออแล้วมันเอากล่องไปทำไมเอ่ย เอากล่องมาปีนหรือเปล่า ไม่รู้ เฮ้ยไม่ใช่ บ้าบอ บ้าบอจริงๆบ้าบอจริงๆ หรือใช่วะ ถ้าเราเอานี้ไปใกล้ เฮ้ยเดี๋ยว แม่ โอ้ยไม่ใช่อะเปิดไปไม่ได้ด้วย มันให้กล่องผมมาทำไมวะ มาก็ติดป้าเอ้ย อันนี้กระโดดกลับปะ เออ อุ๊ย คือเราก็จะตกเหมือนกัน ฮึบ ไม่ถึงฮะ แง่มา ต่อ อันนี้เราต้องดันไป ตรงนู้นฮะเพื่อเราจะได้ไปบังกระสุน ใช่ไหม เฮ้ยใช่จริงๆด้วย แล้วเราก็จะขึ้นอย่างง่ายดาย ว้า ไม่ทันพี่หรอกน้องแฮะ พี่เนี่ยมัน มือฉมัก Holy เฮ้ยกระโดดไม่ได้แต่ว่า กระโดดกับขึ้นกลับกันป่าเอ้ย อะไรเนี่ย เออ เอออันนี้คือ อะไรวะ กดลงเป็นขึ้นกดขึ้นเป็นลงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว จับนี้มาก่อนฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กดลงเป็นขึ้นกดขึ้นเป็นลง เราได้กล่องนี้มาอีกใบหนึ่ง เอาไปทำอะไรเอ่ย ไม่รู้มีสองกล่องดันไปก่อน อะไรก็ไม่รู้ฮะ อันนี้มี เครื่องบดเหรอ อะไรอะมันคือเครื่องอะไรฮะ โฮลี่เดี๋ยวโอ้โหแล้วโดดอย่างไกล ไม่ได้เราต้องอันนี้ฮะ เราโดดไม่ถึงแน่เลยตรงเนี้ย เราต้องมีสองกล่องเหรอ เนี่ยไม่ถึงตรงนี้คือไม่ถึงฮะ แป๊บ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 เหมือนได้ เราต้องเร็วอ่ะเราต้องเร็วมากอ่ะ ฮึบ ได้อยู่ ได้อยู่เอ้ยได้อยู่ โอเค เฮ้ย เกือบไปเกือบไป มาเจอป่าอีกแล้วฮะ โอเคครับก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โห เหนื่อยไปกันนะเนี่ย part นี้จะว่าไป <laughs> puzzle อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยฮะ เจอทั้งอะไรอะแรงโน้มถ่วงเจอทั้งปืน นี่มันเกมหาน้องสาวจริงไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะ part นี้หวังว่าจะสนุกกันนะฮะ วันนี้เล่นมานานพอสมควรแล้ว ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะสำหรับ part นี้ ฝันดีและสวัสดี บ๊ายบายครับ